สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก เด็กชายคนหนึ่ง ระยะเวลาที่เขาตายแล้วมาเกิดใหม่ นับว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก แค่ 6 เดือนเท่านั้น หมายความว่าเด็กปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา 3 เดือน จิตวิญญาณค่อยมาเข้าร่างของทารกผู้นั้น เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายศรีมีอาชีพเป็นช่างตัดผมอยู่ที่อำเภอชหิปัตติ เมืองคณอุด แคว้นอุตรประเทศ ประเทศอินเดีย เขาเป็นช่างตัดผมที่มีร้านตัดผมเป็นของตัวเอง และนับเป็นผู้มีฐานะหลักฐานมั่นคง นายศรีมีลูกชายเพียงคนเดียวอายุได้5 ขวบ ชื่อเล่นว่ามุนอา มุนอาเป็นสุดที่รักของพ่อแม่ เนื่องจากเป็นลูกชายเพียงคนเดียว ดังนั้นเด็กน้อยจึงได้รับการเอาอกเอาใจจากพ่อแม่เป็นพิเศษ มุนอามักได้รับการตามใจแทบทุกอย่าง อยากได้ของเล่นอะไร พ่อแม่ก็ขนขวายมาให้ มุนอาจึงนับเป็นเด็กที่โชคดีกว่าเด็กอื่นๆมากมาย วันที่ 19 มกราคม ปี 2494 มุนอาเล่นอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเปิดเป็นร้านตัดผมของพ่อ และกำลังกินขนมอยู่ ส่วนนายศรีกำลังตัดผมให้ลูกค้าที่ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ กระทั่งลูกค้าคนสุดท้ายตัดผมเสร็จ นายศรีจึงออกมาดูลูกชาย ปรากฏว่าไม่มีมุนอาเล่นอยู่ตรงหน้าบ้าน ผู้เป็นพ่อจึงได้ออกตามหาในละแวกใกล้เคียง แต่ก็ไม่พบตัว คราวนี้นายศรีจึงรีบบอกให้เมียและญาติพี่น้อง แยกย้ายกันออกตามหาลูกชายวัย5 ขวบ ตระเวนสอบถามบ้านใกล้เรือนเคียงจนทั่วไป และสอบถามทุกถนน ก็ไม่มีใครพบเห็นเด็กชายมุนอา นายศรีลนลานเข้าแจ้งความต่อตำรวจ จึงมีการระดมคนออกค้นหามุนอาเป็นการใหญ่ ในที่สุดก็พบมุนอาในสภาพสยดสยองที่หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำ ใกล้กับวัดจินตมินีนั่นเอง มุนอากลายเป็นศพไปแล้ว เด็กน้อยถูกฆาตกรลึกลับ ใช้มีดโกนเชือดคอ แล้วหั่นจนหัวขาด มันนำเอาร่างและหัวของเด็กไปฝังกลบในทรายริมหาด โดยแยกเป็น2แห่ง นายศรีและภรรยาเศร้าโศกเสียใจที่ลูกชายคนเดียวถูกฆ่าตาย แทบว่าจะตายตามไปด้วย ตำรวจได้สืบสวนหาสาเหตุที่เด็กชายมุนอาถูกฆ่าตาย เป็นที่น่าสงสัยว่าญาติทางฝ่ายบิดา คือนายศรีอาจจะจ้างฆาตกรฆ่าเด็ก เพื่อหวังมรดกของนายศรีเมื่อถึงแก่กรรมลง ตำรวจได้พยายามสืบหาตัวฆาตกร ในที่สุดก็มีพยานเห็นนายชวาหา มีอาชีพเป็นช่างตัดผมรับจ้างตัดทั่วไป กับนายชตุริ คนรับจ้างซักเสื้อผ้าได้พาเด็กเดินไปด้วยกัน บุคคลทั้งสองนี้รู้จักสนิทสนมกับเด็กชายมุนอาและนายศรีพ่อของเด็กด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุมนายชวาหากับนายชตุริในข้อหาฆ่าเด็กชายมุนอา จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายชตุริรับสารภาพ แต่นายชวาหาปฏิเสธ เมื่อถูกส่งตัวฟ้องศาล นายชตุริกลับให้การปฏิเสธ เนื่องจากขาดพยานหลักฐานยืนยันว่าจำเลยทั้งสองเป็นผู้ฆ่าเด็กชายมุนอา ศาลจึงพิจารณาตัดสินปล่อยจำเลย ทั้งสองก็เป็นอิสระในที่สุด อีก 6 เดือนต่อมาภรรยาของนายบาบูราม ซึ่งตั้งครรภ์แก่ได้คลอดบุตรชายในเดือนกรกฎาคม ปี 2494 ทารกน้อยมีรอยแผลติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ตรงลำคอด้านหน้า คล้ายรอยถูกมีดเชือดลำคอด้านหน้า ยาวเกือบจะรดลำคอด้านหลัง พ่อแม่และคนในครอบครัวต่างก็แปลกใจ ที่ลูกน้อยมีรอยแผลเป็นประหลาดนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเหตุใด เด็กจึงเกิดรอยแผลเป็นขึ้นที่รอบคอได้ นายบาบูรามตั้งชื่อลูกชายตัวน้อยๆว่าระวี เมื่อระวีเติบโตจนอายุได้ 2-3 ขวบ เริ่มพูดได้ชัดถ้อยชัดคำ เด็กก็ทำให้พ่อแม่เกิดความงุนงงและแปลกใจ เมื่อเด็กบอกว่าเขาเป็นลูกของช่างตัดผม ชื่อชะเกตวา อยู่ที่ชะหิปติ นายบาบูราม ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเขา จึงได้สอบถามซักไซ้ เจ้าหนูก็เล่าให้เขาฟังว่าเขามีชื่อว่ามุนอา ถูกคนฆ่าตาย และรบเร้าอยากได้ของเล่น โดยเฉพาะปืน ซึ่งเขาเก็บเอาไว้ที่บ้านของเขาที่อำเภอชะหิปติ นายบาบูรามและเมียเชื่อว่าลูกชายของเขาต้องระลึกชาติได้แน่ นายบาบูรามไม่พอใจเอาเสียเลย ที่ลูกชายระลึกชาติได้ เพราะเขาไม่ต้องการให้ลูกคิดถึงอดีตชาติ คิดถึงพ่อแม่คนละชาติ นอกจากคิดถึงแต่เขากับภรรยา ซึ่งเป็นพ่อแม่ในชาติปัจจุบัน ดังนั้นจึงห้ามเด็กชายระวี ไม่ให้พูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติ หรือชาติปางก่อนเด็ดขาด แต่เด็กชายระวีก็อดที่จะพูดถึงเรื่องในอดีตชาติของเขาไม่ได้ ทำให้ผู้เป็นพ่อโกรธมาก ถึงกับดุว่าและเฆี่ยนตีเอาหลายหน ข่าวเด็กชายระวี ได้แพร่หลายขยายกว้างไกลออกไปแบบปากต่อปาก จนข่าวนี้ล่วงรู้ไปถึงนายศรี ช่างตัดผมพ่อของมุนอา ซึ่งถูกฆาตกรโหดเชือดคอตายสยอง ทำให้เขาอยากรู้ว่าเด็กระลึกชาติเป็นมุนอากลับชาติมาเกิดจริงหรือไม่ นายศรีจึงเดินทางมายังบ้านของเด็กชายระวี ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอชะหิปติประมาณ 20 เส้น หรือระยะทางไปไม่ถึง 1 กิโลเมตรเท่านั้น นายศรีมาถึงบ้านของนายบูบาราม ก็เข้าไปสอบถามเรื่องราวการระลึกชาติได้ของเด็กชายระวี ซึ่งขณะนั้นอายุย่างจะเข้า4 ขวบ แทนที่จะได้รับการต้อนรับอย่างดี ปรากฏว่านายบาบูรามได้แสดงกิริยาโมโหกราดเกรี้ยวที่นายศรีเข้ามาวุ่นวายกับลูกชายของตน ทำให้นายศรีต้องรีบล่าถอยกลับไปก่อน แต่ช่างตัดผมผู้ซึ่งอยากรู้ว่าลูกชายของตนกลับชาติมาเกิดจริงหรือไม่ ก็ไม่ยอมระย่อท้อถอย เข้าไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกพร้อมกับญาติ และคอยซุ่มแอบดูนายบาบูรามว่าจะออกจากบ้านไปธุระหรือไม่ เมื่อเห็นนายบาบูรามออกจากบ้านไปแล้ว เขาก็เข้าไปพบภรรยาของนายบาบูราม อธิบายให้ทราบว่าเขามีเจตนาอยากพบเด็กชายระวีอย่างไร มารดาของเด็กชายระวีเข้าใจและเห็นใจ จึงยอมให้นายศรีพบกับเด็กชายระวี ขณะที่นายศรีพบกับเด็กชายระวีเป็นครั้งแรก ได้นั่งรวมอยู่กับญาติหลายคนที่ไปด้วยกัน เด็กชายระวีอายุ4 ขวบ ได้จ้องมองนายศรีอย่างจำได้แต่ยังไม่กล้าเข้าไปหานายศรี นายศรีจึงพูดว่า หนูน้อยที่รัก เธอชื่ออะไร เธอรู้จักฉันไหม เด็กทำท่าเอียงอายและไม่ยอมเข้าหานายศรี นายศรีจึงได้พูดประโยคนี้ซ้ำกันหลายๆครั้ง แต่เด็กก็ไม่ตอบ ทำท่าขัดเขินกึ่งอึดอัด และเริ่มสะอื้น นายศรีพูดอีกว่า หนูเอ้ย ไม่ต้องกลัวฉัน หนูจำไม่ได้หรือว่าหนูเคยขอเงินฉันซื้อขนมกินบ่อยๆ เด็กยังนิ่งเฉยอยู่เกือบ20 นาที ถึงได้ลุกขึ้นมานั่งบนตักของนายศรีแล้วพูดว่า พ่อหนูเคยเรียนหนังสือที่ชหิปัตติ กระดานไม้ของหนูเก็บไว้ในตู้ คราวนี้ช่างตัดผมผู้เป็นพ่อในอดีต ถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้ เด็กยังบอกอีกว่าเขามีกระเป๋าหนังสือถือไปโรงเรียน ซึ่งความเป็นจริง เด็กถามถึงของเล่นต่างๆของเขา คือปืน ช้างไม้ ตุ๊กตา รูปพระกฤษณะ ลูกหนังผูกเชือกดึงเล่น แหวนทองคำที่พ่อซื้อให้เขา ที่เขาเอาเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะ และนาฬิกา ซึ่งนาฬิกาเรือนนั้นนายศรีผูกข้อมือไปด้วย เพื่ออยากจะทราบข้อเท็จจริงว่าเด็กชายระวีจะจำได้หรือไม่ เด็กชายระวีเมื่อได้เห็นนาฬิกา เขาจำได้ทันที โดยเฉพาะเรื่องปืน เด็กเอ่ยถึงบ่อยที่สุด เพราะนายบาบูรามไม่มีปัญญาจะซื้อให้เนื่องจากฐานะยากจน ส่วนนายศรีเคยซื้อปืนให้มุนนาเล่น เพราะมีลูกชายอยู่คนเดียว ลูกอยากได้อะไรก็ซื้อหามาให้ทุกอย่าง เมื่อนายศรีถามว่ารอยแผลเป็นตรงคอเกิดจากอะไร เด็กตอบว่าเป็นรอยถูกมีดเชือดคอแล้วเล่าให้ฟังว่าเมื่อชาติก่อนตนชื่อมุนนากำลังกินขนมอยู่หน้าบ้านมีนายชวาหาช่างตัดผมกับนายชตุริคนรับจ้างซักเสื้อผ้ามาชวนเขาไปเล่นเกริมีผู้เล่าว่าเด็กชายมุนอาชอบเล่นเกริกับคนทั้งสองบ่อยๆตนก็ไปด้วยทั้งสองพาไปที่สวนใกล้ๆวัดจินตมินีแล้วใช้มีดโกนเชือดคอตนจนสิ้นใจตายนายศรีรู้เรื่องที่เด็กเล่า ตรงกับที่นายชตุริคนรับจ้างซักเสื้อผ้าที่เคยรับสารภาพกับตำรวจมาแล้วแต่กลับคำให้การปฏิเสธในตอนหลังก็เกิดความโกรธแค้นสองฆาตกรเป็นอย่างยิ่งตั้งใจว่าจะต้องลากคอคนใจโหดทั้งสองเข้าตารางให้ได้หลังจากอยู่กับเด็กชายระวีด้วยเวลานานพอสมควรแล้วนายศรีกับพวกญาติญาติก็อำลามารดาเด็กกลับไปเมื่อนายบาบูรามกลับมารู้เรื่องว่านายศรีมาวุ่นวายกับลูกของตนและลูกยังเล่าเรื่องอดีตชาติให้ฟังอีกก็เกิดความโกรธด่าว่าภรรยาไปพอแรงและตีเด็กชายระวีหลายทีตั้งแต่นั้นมานายบาบูรามห้ามไม่ให้นายศรีมาเหยียบบ้านของตนอีกห้ามไม่ให้คนในครอบครัวตลอดจนเด็กชายระวีพูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติเด็ดขาดแม้แต่เพื่อนบ้านพูดถึงลูกชายระลึกชาติได้แกจะโกรธหัวฟัดหัวเวียง และหลายครั้งถึงกับทะเลาะเอ็ดอึงกับเพื่อนบ้านเหตุที่นายบาบูรามกระทำเช่นนี้เพื่อต้องการให้ลูกชายคือเด็กชายระวีลืมชาติในอดีตให้หมดไม่ต้องการให้เด็กหรือคนอื่นๆมารื้อฟื้นเรื่องในชาติก่อนขึ้นมาอีก ต่อมานายบาบูรามได้ส่งลูกชายไปอยู่กับญาติต่างตำบลนานถึงปีเศษและในเวลาเดียวกันนายบาบูรามเกิดล้มป่วยถึงแก่กรรมลงทำให้นายศรีและภรรยามาเยี่ยมเด็กสะดวกขึ้นเด็กชายระวีเคยเล่าเรื่องอดีตชาติของตนให้ครูที่โรงเรียนฟังบ่อยๆเขาบอกว่ามีความกลัวช่างตัดผมและคนรับจ้างซักเสื้อผ้ามาตั้งแต่เริ่มจำความได้และเคยเห็นคนฆ่าเขาคือนายชตุริในงานบุญแห่งหนึ่งและเขายังบอกกับเพื่อนที่ไปด้วยว่าเขาจะแก้แค้นให้ได้พ่อในชาติก่อนคือนายศรีพยายามจะหาทางเอาตัวสองฆาตกรที่ฆ่ามุนนาลูกชายของเขาเข้าคุกให้ได้แต่ไม่มีใครกล้าเป็นพยานเนื่องจากกลัวฆาตกรจะแก้แค้นในภายหลังครูประจำชั้นของระวีเขียนเล่าเรื่องการระลึกชาติได้ของเด็กคนนี้ส่งไปให้ศาสตราจารย์บีแอน อตริยะและศาสตราจารย์ผู้นี้ได้แจ้งให้ดร.เอียนสตีเวนสันทราบอีกต่อหนึ่ง ดร.เอียน สตีเวนสันจึงได้เดินทางมาที่อินเดียและมาที่บ้านของเด็กชายระวีเพื่อจะทำการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงหรือไม่และดร.เอียนก็ได้บันทึกข้อมูลทั้งหมดดังได้กล่าวมาแล้วโดยละเอียดจึงสรุปผลได้ว่าเด็กชายระวีระลึกชาติได้จริงๆและอดีตชาติของเขาคือเด็กชายมุนนาหรืออโศกกุมารและที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับกรณีที่เด็กชายมุนนาตายแล้วมาเกิดเป็นเด็กชายระวีก็คือระยะเวลาที่เขาตายแล้วมาเกิดนับว่าสั้นมากแค่6 เดือนเท่านั้นนั่นหมายถึงว่าเด็กปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยานายบาบูราม 3 เดือนจิตวิญญาณของมุนนาจึงมาเข้าร่างทารกผู้นี้ หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของคนระลึกชาติเรื่องราวของคนที่ตายแล้วฟื้นอย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ